ทำไมเราต้องรีบตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจอินดีมให้เร็ว ในขณะที่เราได้รับข้อมูลทั้งหมดเรื่องราวของธุรกิจทั้งหมดไปแล้วแต่เรายังไม่ได้ตัดสินใจทำไมเราต้องรีบ วันนี้จากประสบการณ์ที่ทำธุรกิจอินดีมมาสี่ปีรับรายได้มากกว่าสี่ล้านจะมาบอกวิธีให้ แล้วจะมาบอกโอกาสที่สำคัญที่หลายๆคนพลาด นะฮะในเรื่องของการตัดสินใจ ต้องบอกว่าโบนัส นะฮะในการรับรายได้ที่อินดีมมีหลายข้อมาก แต่มันมีข้อหนึ่งครับนั่นเรื่องเรื่องของการเริ่มต้นเร็วได้รับโอกาสเร็วแผนรายได้โตข้างเดียวได้ตังค์ หมายความว่า ตัวเราเห็นโอกาสก่อนตัดสินใจก่อน ไม่รู้อ่ะพรุ่งนี้มะรืนนี้มีคนมาตัดสินใจหลังเราอ่ะ คนเหล่านั้นเป็นของใคร เป็นของเราแล้วถ้าเราอาจจะบอกว่าไม่เก่งหรอกกลัวหาคนไม่ได้ ทำไม่เป็นไม่เคยทำ ไม่มีประสบการณ์ แต่ถ้าเรามาก่อนนะ แต่ถ้าคนนั้นเขามาเจออินดีมที่หลัง เขาไม่สนหรอกว่าใครจะอยู่บนเขาไม่สนเลยเหมือนผมเนี่ยผมก็ไม่สนเลย ว่าใครจะอยู่ข้างบนผมไม่สน แต่ผมขยายไปแล้วหมื่นกว่าคน แค่เห็นโอกาสแล้วผมก็ทำก็ผมไม่รู้หรอกใครอยู่ข้างบนผมก็โชคดีไป แต่วันนี้ครับ แล้วเราอ่ะ เห็นโอกาสก่อนเจอโอกาสก่อน ถูกไหม แล้วถ้าเราตัดสินใจก่อนนะพรุ่งนี้มะรืนนี้มีคนตัดสินใจหลังเราแล้วเขาเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถมีความ เป็นมืออาชีพในการเข้ามาทำอินดีมนะ โอกาสนั้นมันจะเป็นของใครครับ นั้นหลายคนผมเห็นหลายๆคนเนาะเสียโอกาสในเรื่องของการกลัวทำไม่ได้บ้างกลัวชวนคนไม่ได้กว่าเรื่องเงินเรื่องทองบ้างอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมผมมั่นใจนะถ้าเราเห็นโอกาสจริงๆในเรื่องของผลประโยชน์ที่จะเราจะได้รับอ่ะ รีบเลยครับตัดสินใจก่อนเลย อย่างผมเองเนี่ยนะครับมีคนทักเข้ามาเนี่ยจาก TikTok เล่นสามเดือนนะฮะเล่น TikTok สามเดือนมีคนสนใจเข้ามาสามร้อย กว่าท่านนะครับแล้วตัดสินใจสมัครแล้วว่ายี่สิบท่าน แล้วมีอีกมากมายที่รอตัดสินใจอ่ะ แล้วถ้าเราเป็นคนที่เห็นโอกาสก่อนเจอก่อน ตัดสินใจก่อนล่ะ โอกาสนั้นจะเป็นของใครผมไม่รู้นะแต่วันนี้ผมเองอะฮะไม่หยุดทำแน่นอน ไม่หยุดประชาสัมพันธ์แน่นอนเพราะยิ่งทำ ยิ่งทำให้มีรายได้ยิ่งทำ ยิ่งทำให้เราได้เจอคนที่ประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมาย ยิ่งทำยิ่งมีความสุข ยิ่งออกมาแบ่งปันยิ่งสนุกกับงานที่ผมทำ แล้วทุกวันนี้มันคือการแบ่งปันจริงๆ ใครเห็นโอกาสรีบตัดสินใจเลยนะแล้ว ท่านจะพลาดโอกาสสำคัญที่ผมจะแบ่งปันในวันนี้ครับ แล้วเจอกันที่ความสำเร็จนะครับ